สักพักหนึ่งค่ะคือเอามือเนี่ยจับไปที่หัวกุมขมับเลยอ่ะเหมือนคนแบบจะระเบิดแล้วเราปิดภูเขาไฟไม่ให้ระเบิดอะอย่างนั้นน่ะพอ ค่ะตอนนี้เป็นคำพยานของไก่แล้วค่ะที่พระเจ้าทรงรักษา การอัศจรรย์มากเลยค่ะ มีวันหนึ่งตั้งแต่เช้า ก็เกี่ยวกับสายตาตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าตัวเองมันมีปัญหาเกี่ยวกับสายตามานานแล้วแล้ววันนั้นใส่แว่นตาทั้งวันเลยค่ะแล้วไม่ได้พักเลยเสร็จจาก meeting เสร็จเอาเข้ามาดู คลิปฟังคลิปอาจารย์หมอแล้วก็เขียนพระคำทั้งวันเลย เสร็จแล้วอยู่ๆไปจนถึงประมาณสักเอ่อสองทุ่มได้รู้สึกทำไมมันมึนหัวทำไมมันเหมือนอะไรมันมาบีบตั้งแต่เอ่อสมองขมับเนี่ยขึ้นขึ้นไปที่สมองเลยบีบบีบที่ขมับอะนะคะขึ้นไปที่สมองแล้วปวดมันเหมือนจะระเบิดเลยเนี่ยก็คิดอุ้ยไม่ไหวละคือจะฟังต่อจะฟังต่อให้จบจะฟังต่อให้จบเพราะไม่อยากฟังครึ่งครึ่งกลางๆใช่ไหมคะเพราะว่าติดใจอ่ะติดใจว่าเอ้ยเดี๋ยวมันไม่ต่อเนื่องเดี๋ยวไม่เข้าใจขี้เกียจมารีพีทใหม่ก็เลยฟังจนจบพอ ถึงเวลานั้นไม่จบพอสไว้ก่อนอธิษฐานเลยขอพระเจ้า บอกพ่อเลยพ่อลูกเวียนหัวมากเลยลูกบอกไปในสิ่งที่เราคิดที่เราต้องการน่ะนะคะบอกบอกพระเจ้าพอหลังจากนั้น ฟังอาจารย์หมอได้จนจบเลยค่ะจบแล้วก็มันก็ยังยังคือหมายถึงว่าพระเจ้าทรงทรงดูแลให้เราอ่ะฟังอาจารย์หมอจนจบพอจบเสร็จ ก็บอกก็ไม่คือทนไม่ไหวแล้วก็เลยถอดแว่นพอถอดแว่นก็เลยขึ้นเตียงพอขึ้นเตียงก็ก็เลยตั้งใจเลยอธิษฐานก่อนนอนเลยบอกพระเจ้าเลยลูกก็ไม่ไหวแล้วลูกขอเอ่อเรียนจบแค่นี้แล้วก็ลูกจะจะนอนแล้วขอพักผ่อนอะไรเงี้ยพอพออธิษฐานต่ออีกว่าพ่อขาลูกทรมานลูกเจ็บลูกปวดลูกไม่อยากเป็น สักพักหนึ่งค่ะคือเอามือเนี่ยจับไปที่หัวกุมขมับเลยอ่ะเหมือนคนแบบจะระเบิดแล้วเราปิดภูเขาไฟไม่ให้ระเบิดอะอย่างนั้นน่ะพอสักพักหนึ่งรู้สึกว่าเหมือนกับตัวอะไรไม่ทราบค่ะในหัวสมองอ่ะมันเหมือนมันกระเด็นออกแป๊บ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 เลยค่ะพอสักพักหนึ่งโออาการเวียนหัวหายไปเลยค่ะเหมือนพระเจ้ามาล้างออกอะค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงรักษาในวันนั้นก็เลยทำให้หายเวียนหัวแล้วก็นอนนอนหลับอย่างอย่างสบายก็ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงรักษาลูกแล้วก็ตอบคำอธิษฐานของลูกที่ลูกได้ทูลขอต่อพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าค่ะเอเมนค่ะ
เอเมนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าเห็นไหมสิ่งที่ไรสิ่งอะไรก็ตามที่เราสัตย์ซื่อต่อพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าและอ่อนสุภาพต่อพระเจ้าพระเจ้าไม่เคยละทิ้งเราเห็นไหมที่หม่ามี้ก็บอกว่าทำไปลูกทำไปอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยความเชื่อพระเจ้ารู้ใจเราอะแต่เพียงแต่ร้องขอเพราะฉะนั้นพอเราทุกคนพี่น้องที่มาเป็นพยานชีวิตเนี่ยนะเพราะเรามีความเชื่อในพระเจ้าเราจึงร้องขอพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานกับเราแล้วพระเจ้าก็จะให้มากกว่านั้นอีกนะให้เราสังเกตดูว่าสิ่งที่เราร้องขอน่ะ หกวันกว่าเราจะมาเจอกันเนี่ยเราจะมีอะไรต่ออะไรเห็นไหมมีอาหารเต็มตู้เย็นมีคนนั้นเอานี้เอามาให้เนี่ยไก่น้องไก่ก็จะมาบอกมามีตลอดว่ามีไอ้นู่นไอ้นี่มาให้แม้กระทั่งลูกซาร่าลูกเป็กกี้ลูกทิพย์นะลูกเป็ดและพี่น้องทุกคนอ่ะน้องหลิวน้องเอิญเนี่ยพี่น้องทุกคนอ่ะลูกทองด้วยแม้กระทั่งตัวหมามีเองและพี่น้องทุกคนอ่ะนะน้องจอยน้องอะไรเนี่ยทุกคนที่เข้ามากันเนี่ยเห็นไหมก็ได้รับในสิ่งที่เราคาดไม่ถึงกันทั้งนั้นเราขอพระเจ้าเราขอสิ่งหนึ่งแต่พระเจ้าให้มากมายกว่าที่เราขอเห็นไหมหนึ่งในในในคำอธิษฐานบอกว่าไม่ให้อดเรื่องอาหารใช่ไหมทำไมอาหารเราจึงเต็มตู้เย็นกันตลอดเวลาแล้วมีทุกวันเวลาที่พี่น้องมาให้อะไรต่ออะไรเนี่ยเพราะอยู่ในในพระคำอธิษฐานหมดจะให้แผ่นดินสวรรค์มาตั้งอยู่บนแผ่นดินของโลกมนุษย์อะไรเงี้ยก็มีหมดทุกอย่างนั่นแหละนี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้า confirm confirm ให้เราเนี่ยอธิษฐานมั่นคงสม่ำเสมอกับพระเจ้าทุกวันเวลาและขอบพระคุณอย่าลืมคำขอบพระคุณต่อพระเจ้านะจ๊ะเป็นคำพยานชีวิตที่ดีทุกคนค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณลูกไก่ค่ะจ้ะ